รงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนาที่ตั้งเลขที่90หมู่12ตำบลโค้งไผ่อำเภอขานุวรรักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต2โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนามีเขตพื้นที่บริการ2หมู่บ้านได้แก่หมู่9บ้านวังน้ำพุและหมู่12บ้านวังโป่งพัฒนามีพื้นที่ทั้งหมด 37ไร่เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล2ถึงระดับชั้นปฐมศึกษาปีที่6ภายใต้คติธรรมที่ว่าสุสิกขิตาอติจริยาเรียนดีมีมารยาทงามส่งเสริมให้นักเรียนมีอัตลักษณ์ยิ้มง่ายไหว้สวยวินัยดีมีจิตอาสา โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนาใช้ตาสอพทออ,อักษรยอ่วอวปอจโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนามีค่าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น7คนจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น79คนมีการบริหารจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา เป็นสถานศึกษาปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมบริหารตามหลักธรรมมาพิบาลมุ่งพัฒนาสังคมแห่งการเรียนรู้คุณภาพผู้เรียนคุณธรรมจริยธรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีทักษะพื้นฐานสำหรับศตวรรษที่21ทั้งด้านร่างกายความรู้มีทักษะการดำรงชีวิตอยู่ในประชาคมอาเซียน ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุะขเจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษาการประกอบอาชีพและการศึกษาโดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญบนพื้นฐานความเชื่อที่ว่าทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพอย่างเท่าเทียมและเป็นพลเมืองที่ดีพร้อมก้าวสู่สากล โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนามีพันธกิจและเป้าหมายอย่างชัดเจนในการขับเคลื่อนบริหารการศึกษาของโรงเรียนทางด้านคุณภาพผู้เรียนด้านการบริหารและการจัดการด้านการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดภายใต้การบริหารจัดการศึกษาโดยนางสาวพรพิ์ชัยโยธาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา โดยโรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการศึกษาคือ S T B G S w P P Model S Smart Director โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานการศึกษาที่ชัดเจนทั้งในระดับโรงเรียนและกลุ่มบริหารงานตลอดจนงานตามโครงสร้างการบริหารการศึกษาการสอน และครูผู้สอน T Teamwork การทำงานเป็นทีมมีการสร้างทีมงานการทำงานร่วมกันของสมาชิกโดยที่สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในเป้าหมายเดียวกันและทุกคนยอมรับร่วมกันมีการวางแผนการทำงานร่วมกัน B Brainstorming การระดมความคิด มีการระดมความคิดจากมุมมองของสมาชิกในองค์กรความคิดใหม่ๆความคิดหลากหลายเพื่อหาทางเลือกในการตัดสินใจและใช้ในการวางแผนการปฏิบัติงานเชิงคุณภาพขององค์กร G g o s เป้าหมายความสำเร็จมีการกำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จร่วมกันเพื่อให้การดำเนินงานบรรลุเป้าหมายขององค์กร S Success การประสบความสำเร็จโรงเรียนได้กำหนดความสำเร็จเชิงคุณภาพอย่างชัดเจนทั้งความสำเร็จของนักเรียนผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนความสำเร็จของโรงเรียนในการบริหารจัดการศึกษาเชิงคุณภาพจากรูปแบบการบริหารงานตามโครงสร้าง STBGS WP Model ของโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนาดังกล่าวนำสู่วิถีการปฏิบัติงานของสถานศึกษาโดยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนาทุกคนจะปฏิบัติงานกันตามรูปแบบ P.D.C.A. W.P. Model P. l a n n i n g การวางแผนมีกระบวนการกำหนดวัตถุป,ประสงค์เป้าหมายช่วงเวลารูปแบบกิจกรรม วิธีการต่างๆเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของงานอย่างชัดเจน D. Doing การปฏิบัติเป็นการนำงานสู่การปฏิบัติโวดยวิธีการปฏิบัติโดยเฉพาะมีขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อบรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของงานที่กำหนดไว้ <S C. s h a k i n g การตรวจสอบทบทวนเมื่อมีการนำงานสู่การปฏิบัติ จะมีการตรวจสอบด้วยกระบวนการนิเทศกำกับติดตามและประเมินอ,อย่างต่อเนื่องเพื่อให้งานมีคุณภาพตามเป้าหมาย A. acting การปรับปรุงคุณภาพเป็นการนำผลการตรวจสอบและทบทวนไปปรับปรุงเพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของงานนั้นๆตามวัตถุป,ประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดไว้ซึ่งรูปแบบ PDCA WP บเบิลโมเดลดังกล่าวนี้ได้มีการนำสู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบใน4กลุ่มบริหาร8กลุ่มสาระการเรียนรู้งานตามโครงสร้างการบริหารของโรงเรียนการสอนและครูผู้สอนโรงเรียนมีการจัดการศึกษาด้วยหลักสูตรที่หลากหลายดังนี้ระดับปฐมวัยของโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนาจัดการพัฒนาเด็กอายุ4-6ปี บนพื้นฐานการอบรมเลี้ยงดูและส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการพัฒนาทางสมองของเด็กแต่ละคนให้เต็มศักยภาพผ่านการเล่นมีทักษะในการดำรงชีวิตประจำวันตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้บริบทสังคมและวัฒนธรรมที่เด็กอาศัยอยู่ด้วยความรักความเอื้ออาทร และความเข้าใจของทุกคนเพื่อสร้างรากฐานคุณภาพชีวิตและมีพัฒนาการทางด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญาระดับประถมโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนาได้ประเมินผลการใช้หลักสูตรและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อนำไปใช้ประโยชน์และเป็นกรอบในการวางแผนและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา และจัดการเรียนการสอนโดยมีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีกระบวนการนำหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติโดยมีการกำหนดวิสัยทัศน์จุดหมายสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนคุณลักษณะอันพึงประสงค์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดโครงสร้างเวลาเรียนตลอดจนเกณฑ์การวัดและประเมินผล ให้มีความสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้เปิดโอกาสให้โรงเรียนสามารถกำหนดทิศทางในการจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนในแต่ละระดับตามความพร้อมและจุดเน้นโดยมีกรอบแกนกลางเป็นแนวทางที่ชัดเจนเพื่อตอบสนองนโยบายไทยแลนด์4.0มีความพร้อมในการก้าวสู่สังคมคุณภาพมีความรู้อย่างแท้จริง และมีทักษะในศตวตรรษที่21การปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒานานี้ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาความร่วมมือจากชุมชนครอบครัวและบุคคลต้องร่วมรับผิดชอบโดยร่วมกันทำงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องในการวางแผนดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนตรวจสอบตลอดจนปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาเยาวชนของชาติไปสู่คุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้จากรูปแบบการบริหารจัดการศึกษารูปแบบการปฏิบัติงานของโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนาและการเรียนการสอนที่หลากหลายเราจึงมั่นใจว่าโรงเรียนแห่งนี้คือสถานศึกษาที่มีกระบวนการจัดการเรียนรู้และหลอ่อหลอมลูกๆชาวบ้านวังโป่งพัฒนาให้เติบโตอย่างสง่าง,งาม งามกายงามวาจางามจิตใจงามศิลธรรมจัญญาและงามปัญญาดังคำกล่าวที่ว่าลูกน้ำเงินเหลืองงามสง่าทุกการเวลาเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ชีวิตเสมือนด่งต้นไม้ที่พร้อมขยายกิ่งก้านสาขาเพื่อสร้างร่มเงาก่อเกิดประโยชน์ให้แก่สังคมประเทศชาติเพื่อตอบสนองนโยบายไทยแลนด์4.0 สืบต่อไป